ครับนะครับ BIG M ลุยสวนวันนี้มาดูสวนทุเรียนของของป้าแดงครับป้าแดงเห็นว่าต้นนี้แบบสิบปีแล้วเนาะป้าแดงไม่เคยแบบ
จ้าจ้าสิบปีแล้ว
ติดลูกเลย แล้วก็มีปัญหาเรื่องโรคด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ
แต่ปีนี้จริงๆเราฉีดช้าไปด้วยนะครับ ฉีด Transform ไปเนี่ยสักน่าจะสองรอบเท่านั้นเองนะครับ ต้นนี้ปีนี้ก็ได้ผลเดี๋ยวให้ป้าแดงนะครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ครับป้าแดง
มันปลูกมาตกสิบปีแล้ว ไม่มีลูกเพิ่งจะมีปีนี้แหละ
ครับ อืม สิบปีแล้วใช่ไหมครับแล้วแต่ก่อนมันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับป้าแดง
อ่าใบ ใบจะแดง
ใบจะแดง ก็คือเป็นเป็นโรคไม่สมบูรณ์
จ้ะ
นะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดูข้างบนนะครับ อ่า ติดอยู่ประมาณสักเกือบสิบลูกเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรปีนี้อาจจะเหลือสักประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้แบบเสริมในเรื่องของใบเนาะ เดี๋ยวเราปีหน้าเราก็ทำใบให้สมบูรณ์
จ้ะ
อ่า ก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ
จ้ะ